สวัสดีครับคลิปนี้พามา ผสมสี พ่นรถแมคโครครับ ผมให้ดูครับผมจะเอาสีนี้นะครับเนี่ย สีเหลือง ตัวนี้พ่นเทียบครับ ช่างกำลังผสมอยู่ นี่ไว้ทำอะไรช่างนี่
อัดสเปรย์ครับ
อัด
สเปรย์ครับสเปรย์เนี่ย
เป็นกระป๋อง
ใช่ครับสเปรย์
อ๋ออัดได้ด้วยเหรอ ไอ้ยา โอ้มีอัด ผสมแล้วก็อัดใส่กระป๋องพ่นได้ อ๋อ แน่นอน แบบนี้ถ้าผสมอัดกระป๋องคิดยังไงครับเนี่ย
ถ้าพ่นเทียบอย่างนี้มัน350
อ๋อพ่นเทียบนะกระป๋องละ
ครับ ครับกระป๋องละ
350
ครับถ้าธรรมดาก็250 ถ้าที่แต่งเอา
ธรรมดา อ๋อไม่ได้พ่นเทียบ
ใช่ครับ
ต่างกันเท่าไหร่
ต่างกัน100
100อ๋อ อันนี้ของผมมาพ่นเทียบครับเนี่ย เทียบสีนี้สีเหลืองนี่เนาะ โอ้ใช้เวลาอยู่เนี่ยเนาะ
ใช้อยู่กว่ามันจะได้สีธรรมดามัน ต้องรอให้มันแห้งดีๆถึงจะดูได้
พ่นหลายรอบเลยไม่ใช่รอบเดียวนะเนี่ย ผสมอันนี้ผสมไม่กี่รอบแล้วนี่
ว่าหกแล้วครับหก
ยังไม่ได้อีก
ยังไม่ได้
โอ้
ต้องค่อยไล่ๆหาเลย
ต้องค่อยไล่ๆเอา
มันจะใกล้เคียง
อันนี้ลิตรละ
100
600ลิตรละ600ครับตัวนี้ พ่นเทียบลิตรละ600ถ้าไม่พ่นเทียบเท่าไหร่นะ
500แต่งเอา
500ก็คือแต่งแล้วก็เอามาเทียบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่งแล้วยก
แล้วมันต่างกันตรงไหนอันนั้นเราก็แต่งแล้วเราก็เทียบมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ หรือมันไม่เป๊ะวะ
บางทีมันพ่นไปมันอาจ
สียังไม่แห้ง
บางทีพ่นไปมันอาจจะเข้มกว่า
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้ทำเทียบ
ครับ
พวกสีพวกธรรมดามันต้องใจเย็นดี
มันต้องรอให้แห้งก่อน
ต้องรอให้
นี่ใส่หลอดไฟให้มันร้อนมันแห้งครับ เทียบอะ
อย่างเงี้ยมันอย่างเข้มกว่าเลย
ตัวไหน
นี่ตัวนี้ มันเข้มกว่าหน่อยนึง
อันนี้อันไหนเข้มกว่า
นี่ แผ่น
เนี่ย ยังไม่ได้นะนี่
ขาวเหลือง
ครับ ใกล้เคียงยัง
ขาดเหลืองนี่
เนาะ
ขาดเหลืองหน่อย
ขาดเหลืองเนาะ
ครับ เหลือง
ขาดเหลืองเลย อู้ผสม กว่าจะได้ไหม พวกนี้เป็นแม่สีป่ะ
ใช่ครับ
มอริสัน อ๋อเราไล่ผสมเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ1 ลิตรเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ มันมีอยู่กี่ยี่ห้อครับ สีอ่ะ
แล้วแต่เขาจะลง
อ๋อแต่ของเราคือตัวนี้
ครับ
เมอริสัน
ครับ
อ๋อ อะไรของอะไรนะบิ๊กเบนก็มีเหรอ
มีครับ
อืม
มันอยู่ที่คนลง
ฮะ
มันอยู่ที่คนลง
อยู่ที่คนลง
ครับ
น่าจะมีเยอะเนาะ
มีเยอะอยู่สีครับ
อ่าค่ายใครค่ายมันบ่
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ที่เห็นเห็นมีแต่เมอริสันเยอะนะ ร้านสีอะสีรถยนต์อะ เมอริสันอย่างเยอะเลย ใกล้ยัง ขาดเหลืองอย่างนั้นหน่อย
การเรื่องอีกนิดนึง
อืม
ใจเองแล้วนี่อันนี้มันก็ได้อยู่ แต่มันอันนี้มัน
อันนี้ไม่ได้
อันนี้มันได้
อันนี้เพิ่มจังหน่อยไหม
จังหน่อยพอมันแห้งไปมันจะเหลืองอีกนิดนะ
ฮะ
มันจะเหลืองอีกนิดหน่อยนะ
ใช่ไหม
ใช่
ไหนเราดูให้มันแห้งก่อน
พวกสีนี้มัน
อ่า อ๋อเดี๋ยวรอดูก่อน
เงาขึ้น
หืม
นั่น ก็ทางพอพ่นมันก็จะเงา ว่าเขาบ่คันสั่นก็ต้องเอาน้ำมันมาลูบ
น้ำมันมะกอก
ขัดยา
เพิ่มอีกเหลืองอีก
ขัดยาให้มัน มัน
เออ ยาอะไรนี่
มันจะ ยาขัดหยาบเขานี่แหละ
นี่เลยแจ๋วเลย
ขัดคราบขี้ไคลขี้หยังออก
อันนี้มันมีคราบขาวๆอยู่เนาะ
ครับ อย่างพวกรถสีขาวมาจากคันเขาบ่ขัดเนี่ยมันจะเหลือง ตัวได้เขา ถ้าเขาจะขัดยาออกแล้วจะขาวได้สิ
อ่า
รถสีขาวเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวบอกโทรสั่งเอา
แบบนี้
ยังขาดเหลืองอีก
นี่นะไปแวะมาดิ
เนี่ย โอเคไหม
นี่แหละ
ประมาณนี้ เหมือนอยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับวันนี้ นี่เลย โอเค